โย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มึงจะบิ้วกูทำไม สวัสดีครับอยู่กับผมเกมซีจีแคสเกมมิ่งกันครั้งนั่นเองนะวันนี้มากับ Minecraft กันอีกครั้งในแมป
Play of the game.
สิบนาทีพาครัวนั่นเองนะฮะวันนี้กับคนแพ้จากเอ่อตอนที่แล้วนะฮะหรือว่าทีมผู้แพ้นั้นนั่นก็มีมีใครบ้างนะ
มีนาริมิตฮะ
มีมี มี
ไม่ไม่ใช่ครับพี่
มีพี่บ๊อบพี่พี่คนแรกเลยนะ
มีพี่วอล์กมีนิวคุแล้วก็
นิวคุแล้วก็โคจิควย
มีหนูด้วยค่ะ
เออ
เดี๋ยวนี้
ซึ่งตอนที่แล้วเราคิดบทลงโทษไปแล้วคือเราจะทำทำอะไรครับ
ร้อยแปดสิบวินาทีตุ๊ดนั่นเองนะครับ
ร้อยแปดสิบวินาทีตุ๊ดฮะ
ใครบอกร้อยแปดสิบวินาทีตุ๊ดหนูเป็นตุ๊ดทุกนาทีนะคะ
โอ้ยกะหรี่มาก
โอเค ซึ่งในคลิปนี้สามสามนาทีแรกของคลิปก็จะเป็นเอ่อ
ตุ๊ดแอนตุ๊ดนะฮะ
สาม
ซึ่งตอนนี้นะคะ ตอนประมาณสักห้าสิบสี่วินาทีห้าสิบสี่คืออะไร
โอเคครับ
ห้าสิบสี่
โอเคกดกดคลิก
เดี๋ยวจะให้กด
to start ขึ้นมาครับ
จะให้กดเริ่มเริ่มนับเวลาเลยไหม จับเวลาเลยไหม
รอรอเริ่มเกมก่อนไหมครับ
เราเริ่มเกมก่อนเลยนะครับโอเค
เออ
อืม
ครับขึ้นมาครับขึ้นมาขึ้นมากดปุ่ม
ขึ้นมาตรงไหนครับ
กดปุ่มครับ
ฟิว
เริ่มเร็วๆค่ะ ดอกช้าๆนะ
อ้าว เอ้ามันอยู่ข้างล่างอ่ะ
มึงกดแล้วมันก็เดินหน้าดิ
อ้าวตก
อ๋อเหรอ
โอ้
โอเค
เออโอเคก่อนอื่นเราจะมาดู how to
โอ้ อ้าวเฮ้ย
โอ้ย
วอ ฮะ
how to play ก่อนนะครับ
วอฮะสำเนียงคุณไปไหนฮะ
อย่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
เพิ่งอย่าเพิ่งยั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 ง
เดี๋ยวยังยังไม่เริ่มยังไม่เริ่มยังไม่เริ่ม
อ่ะแล้ว ที่กูพูดไปเมื่อกี้
how to play โอเคอันนั้นคือ
อ๋อล่ะ
ไม่ไม่นับเวลา
เต็มที่เลยสัส
โอเคอันนี้สีฟ้าสีฟ้าเป็น
ไม่ต้องดูแล้วเล่นเลยเร็ว
speed นะฮะสีเขียวเป็น jump boost สีเทาเป็น levitation นะครับสี
อืม
นี้เป็น blindness นี่เป็น slowness สีนี้
สีนี้
อะไรคือ fatness วะ
แล้วเนี่ยคะ
แฟนเนตอะอ้วนหรือเปล่า
เออ fatness คืออะไรอ่ะ เออน่าจะอ้วนแน่เลย
วนขึ้น
อ้าว
blast คืออะไรอ่ะลองดู ว้าว
โอ้บินเลย
arrow storm คืออะไรอ่ะ โอ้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 
ก็ธนูปลดธนูไว้มันถามได้
อ๋อ
โอ้ย
อ๋อแล้วก็นี่
โอ้
เอา
อันนี้เป็นแบบเกาะเกาะนะฮะเกาะ นี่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 กด
เกาะก็กินอ่ะ
shift กด shift ครับ
ป้า
โอเค back to spawn น่าจะเข้าใจกันหมดแล้วนะครับ
เข้าใจครับ
อุ้ย
เฮ้ยโดดเลยค่ะ
ยัง
อุ้ย
ยัง อันนี้คืออะไรเนี่ย invisibility off skip level off นะ
อะไรอะฮะ
skip level off หรือ on ดิ ออฟออฟออฟ
กดเล่น
<laughs>
กดเล่น
ทำไมเสียงขำอร่อยจังวะ
เอาล่ะ โอเคทางนี้นี่ play ten minutes of shit
เอาชิด
ไหนออฟชิป
อี ten minutes ที่เป็น
เทียมโล
โอเค
<laughs> อ้าวเฮ้ย
โอเค
ห้าสี่สองหนึ่ง เจ็ด ready
อ้าวจับเวลานะฮะสามนาทีแรกครับ
อ้าว
นะคะวันนี้ก็อยู่กับรายการตุ๊ดเกมเมอร์นะคะ
โอ้ไม่มีไม่ไม่ต้องจับเวลาก็ได้ครับ
ก็
อุ้ยค้าง
โอ้
แต่
ห้า
โอ้ค้าง
ได้ว่าโอ้ยค้างเลยค่ะ
ไม่ขอโทษนะจอดำเลย
ค้างเลยห้า
ค่อยๆค้างนะคะ
โอ้
ต้องทำยังไงคะ
โอ้ยค้างจังเลยอีดอก
โอ้ย
อ๋อมันไปด้านนี้
โอ้ยมันแหลกเหลือเกิน
กะหรี่มาก
โอ้ยกระโดดไม่ถึงน
อย่า
นิวนิ
ะ
อย่าบังเขาสิตัว
วนิวนิวพูดสิครับ
คะ
ไม่ได้
อุ้ยทำไมมันค้างจังเลย
โอ้ยใครมันมาเบียดเบียดอะไรเนี่ยนะไม่เดินนะ
จะไม่เบียดกัน
<laughs>
เออ
อ๋อตก
โอ๊ย
น่าเบื่อจังเลย
โอ๊ย
อีพี่นกออกไปนะ
อ๋อตกอีกแล้ว
อุ้ย
ตกอะไร
โอ้
อีดอก
เยอะแยะเนี่ย
ชมพู
เบียดตกด้วย
แสงหัวดอ
แย่จัง
มันขึ้นยังไงล่ะอ้าวหล่น
ต่อไว้หรอ
ตรงนี้ขึ้นยังไงอะตัว
พี่วอมฮะ
หา
ถึงไหนแล้วฮะ
อ๋อขึ้นละ
อะไรคะ
ตรงนี้ขึ้นยังไงคะ
ขึ้นไม่เป็นค่ะ
นกสอนหนูหน่อยนะคะ
หลบไปสิยะ
ตรงนี้ต้องขึ้นยังไง
อีดอกนกลบไป
โอ้ย หล่นจัง
ไม่หลบได้ไหมล่ะอย่ามากากนะ
กูบอกนกมันล่ะ
คนกากก็ต้องตายไป
โอ้ ทำไมตรงนี้มันหล่นหล่นบ่อย
โอ้ กระจอกจัง
กูไปไม่เป็นเลยสิ
เออ ง่ายเหลือเกินอ่ะ
กูหาเสียงแก
นะ กระจอก
เคลียร์แหลกอะ
เออ น่าเบื่อจังเลยเนี่ยแมปง่ายๆ
ๆโอเค เอา
แบง ถึงไหนแล้ว
โอเคเอา
หนูแบงค์ถึงด่านสองแล้วจริงๆหนูแบงค์มีชื่อใหม่ด้วยนะ
ขึ้นไม่ได้
กะหรี่ใช่ไหม
ชื่อชื่อน้องเบล
ขึ้นยังไง
ว่าไงคะน้องแบล
ไอ้กะหรี่เกียร์สอง
น้องเบลถึงด่านที่สามแล้วนะ
ขึ้นยังไงอะตัว
กล้วยยังอยู่ด่านแรกเลยอ่ะ
โคตรกระจอกอ่ะนะ
ตรงนี้ขึ้นยังไงอะตัวเองตัวเองบอกเขาหน่อย
ตรงนี้ต้องกระโดดนะ
ผ่านไปสองนาทีแล้ว
มันในหัวเราะอยู่นั่นแหละมาช่วยพูดกันสิ
ตรงนี้จะไปยังไงอ่ะต้องไปอย่างนี้หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่
ไปยังไงอะเนี่ย
เออ
อ๋อตก
<laughs> เออ ไม่ถึงสักทีเนี่
และอีสามตัวที่มันอยู่ข้าง
ย อีดอก
ด่านหนึ่งมันไม่รีบมาวะ
โอ้ได้แล้ว
มันไปยังไงอ่ะ
มันทำอะไรอยู่อ่อยผู้ชายอยู่เหรอ
อะไรคะ อย่ามากระจอกนะ
อ้าวทำเอา
อ้าวทำเอา
คนกระจอกก็อย่างนี้แหละ
ขอโทษนะทำมาไม่พอ
อ่ามีคนคนหนึ่งคลิปใหม่นะครับ
ผ่านแล้วฮ่า
ก็คนกระจอกมันก็ต้องแพ้ไปตามระเบียบ
อุ๊ย
ไม่มีผู้ชายให้กินละส
อุ๊ย
ิ
โอ้ยพี่ดอกพวกนี้ทำนมมาใช่ไหม
ว้า
กูว่ามีคนหนึ่งอ่ะใช่แน่ๆอะ
ใช่หรอ
โอ้ยตกอีกแล้ว
มันใช่อ่ะ
ตกบ่อยเหลือเกินอ่ะ
เงียบเงียบเงียบ
ตกหลุมรักอาร์มไปแล้วอ่ะ
แกสามนาทีแล้วไม่เตือนหน่อยเหรอ
มันยังไม่ถึงสามนาทีอะแก
อะไรก็กดอีกเหรอ
แกทำเวลาผิดหรือเปล่าอ่ะ
ชิบหาย
อย่า
ว่าเชื้อมันเริ่มแพ้
อ๋อถึงแล้ว
ให้ทายอยู่ไหน
ไม่ไหวจะ
ได้ข่าว
ไปยังไง
เพลีย
ได้ข่าวว่าเมื่อกี้มัน
ล่ะเนี่ย
ได้ข่าวเมื่อกี้นาฬิกาปลุกกูก็เตือนแล้วนะ
โอ้ตก
เอ้า
เหมือนติดใจ
อีกแล้ว
ไอ้แบงค์กูก็พอแล้วไอ้สัส
ใจใจ
กู
อ๋อถึง
เอ้
เริ่ม
แล้ว
ย
ใจมันให
เริ่มจะขำจนกระโดด
้
เนอ inner มา
ได้แล้ว
ใจมันมาแล้วเอาทั้งแมปเลยละกัน
ไปยังไงอ่ะ
ไปยังไงวะเนี่ย
โอ้โหจะมาบังทำไมเดี๋ยวจับปั้มแม่งเลยนี่ นั่นไงตกแล้ว
พี่บอลเล่นใหญ่เลยพี่บอล
เอ้ยกระโดดไม่ขึ้นหนักนม
ขึ้นไงวะเนี่ย
นั่นก็
อยากนม
เพิ่งไปทำมาที่สีลมมาแกมีบอกวะ
อ้าวนี่มันกด reset นี่หว่า
พี่บอกกลับสำเนียงเดิมแล้ว
เอ้
พี่บอลนี้ยังไม่ถึงสามนาทีเลยพี่บอล
ย
มันเลยไปแล้วป่ะ
มัน
เออมันเลยแล้วไงมันไม่ถึงไงมันเลยแล้ว
ตรงนี้ขึ้นไงวะเนี่ย
เออ ไปไม่เป็นเลยอ่ะ
กูไปไม่เป็นกับมึงนี่แหละแบงค์
ตรงนี้ต้องไปยังไงวะ
มึงต้องหาเพื่อนก่อนนะ
เหนื่อยแล้วนะเนี่ย
อ้าว
ใครมันเทกีมันเลย
โอ้ตรงนั้นไงนี่ไงละโอ้
มัน double jump ไง double jump
เดี๋ยวไปไงวะเนี่ย
พี่ก้อย
ทำไมเสียงตอนลอยเหมือนเสียง
ผ่าน
ฮะ
what
ผ่านด่านหนึ่งกัน
ยังมึงเห็นด่านกูไหมเนี่ย
<laughs>
พี่กล้วย
ไม่ไหวจะ
ครับผม
โชคดีนะ
เคลียร์
โอ้พี่ตอนนี้พี่เหนื่อยมาก
โอ้เฮ้ยเฮ้ย
พี่ไม่ใช่ไม่ไหวจะเคลียร์
กูควรหยุดก่อน
เอา
ก่อนที่กูจะติดสำเนียง
ควรอยู่ตั้งนานแล้วแบงค์
ตรงนี้ไปไงวะเนี่ย
ห้านาที
โอ้เลยห้านาที
ห้านาที
What the fuck
แล้วแบบนี้จะผ่านยังไงวะ
โอ้มึงไปไหนกันเนี่ย
แล้วมีคนยังไม่ผ่านด่านแรกเลย
<laughs>
นี่ไงอย่างนี้
กระโดดไม่ขึ้น
ได้แล้วลาก่อนกุดบาบอย
ยังไง
ตรงไป
ยังไงวะเบ๊
กระโดดไอ้นั่นไงกระโดดกับสลามบล็อกขึ้นมา
เดี๋ยว กระโดดจากข้างบนแล้วก็ลงไป slime block เหรอ
ใช่ ใช่แล้วโอ้ถูกต้องละ
ตรงนี้มันยังไงเนี่ย
เยี่ยมมากเลยอ่ะ
ไอ
เดี๋ยว ใครมาตึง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 
ใครมันไอ
อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นเพลงด้วย
Reset Platform Right Cake
แบงค์
อันนี้คือมึงกดหรือว่ามันมีเพลงขึ้นมา
ไม่ถึง
อันนี้เล่นยังไงอ่ะ
เอง อะไร
ไม่รู้เหมือนกันสินะ
อันนี้อะไรวะเนี่ย
เล่นยังไง เล่นยังไงอ่ะ
ไม่เชียร์เริ่มแพ้
นี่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 อ๋อ
อ๋อขึ้นไปเหยียบแพลตฟอร์ม
มึงอยากกด reset นะไอ้ฟ้า
อ๋อ
พี่กล้วยผมด้านสามแล้วพี่
มันไปยังไงเลยเนี่ยอันเนี้ย
พี่
เล่นยังไงอะแก
ด่านแรกมันไปยังไงอะแก
ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงเลย
ยัง ไม่ผ่านเหรอแก
มันไปยังไงอะแก
ยังไม่ผ่านเลยเนี่ย
พี่วอป
เอ๊ะอ่าวันนี้มึงต้องเดินตามบล็อกเหรอ
หือ
อันนี้มันอะไรเหรอ
ใช่แล้ว
ไม่รู้อ่ะ มันผ่านไม่ได้
ทำยังไงอะแกถึงจะกระโดดติดได้อะแก
พี่วอป พี่มาเล่นกับผมหน่อยเหรอพี่
ทำยังไงแก
คนคนไม่เรียน tutorial ก็แบบนี้นะ คนโง่ก็แบบนี้ ไม่อ่าน tutorial
เรียกคนจริงอะแก
คนจริงเราบอกหกนาที
อะไรนะคนซิง
แก
คนสิ
ด่านแรกเราถึง ใบพัดแล้วมันไปตรงไหนต่อแล้วแก
อ้าว ไปได้ไง
แกเราว่ามันมันหกนาทีสี่สิบห้าแล้วนะแก
โดดมาพี่ครับ
แกเราหาทางไปไม่เจออะ
เอ้าทำไมไม่ถึง
เราบอกว่าร้อยแปดสิบวินาทีไม่ใช่เหรอแก
ร้อยแบบ
แก ทำไมมันติด
อันนี้ฟูลคลิปมั้งเนี่ย
อันนี้เต็มคลิปแล้วนะ
เออไม่ถึงอ่ะ
แบงค์ถามจริงไม่ฝากไหมสัก
ก่อนที่พวกมึงจะทำอะไรกัน มึงบอกทางไปกูได้ไหม
<laughs>
ไม่มีใครเป็นไก่ให้กล้วยหรอก
ไปไหนต่อ มีขุดไหม
เราก็ไม่รู้สิแก
ขุดได้ไหม
อุ๊ย
ขุดไม่ได้
เออ ทำไมนิวโดดถึงอะงง
มันมันต้องสไลด์เข้าไปพี่
นี่อะไรวะ
อ๋อ
สไลด์เข้าไปในช่อง
ไอ้แบง
เออแล้วมันชนทำไมเนี่ย
ไอ้
มันไม่ข้ามเลยเห็นไหม
แบง
มันบอกให้ไปทางนี้นี่
พี่วอปไปไหนต่อไปทางนี้เหรอ
นี่ไงซ้าย
โอ้ย
ต้องค่อยๆไปนะ
แบง
นี่เหรอ
โอเค
ค่อยๆไปอ่ะ
ไปไหนต่อพี่
โอเค
ขึ้นมาแล้วแล้ว
รู้สึกว่า
หรือหรือว่าขึ้นบน
ไงต่อหรอ
ขึ้นบน
แล้ว
น่าจะขึ้นบน
มันไม่ถึง
ก็มาตรงนี้นะ
ไม่ไม่ถึงไม่ถึง
แล้วก็เกาะสลามขึ้นมานะแก ก็ลอยขึ้นมา
คือเริ่มเกลียดเสียง
แล้วกระโดด
กูรู้สึกว่ามัน
อ๋อ
เกาะสลาม
กระแดะเกินไปแล้วว่า
ก็ได้แบบไหนอ่ะ
พี่วอปพี่วอป
เริ่มรำคาญแล้วอ่ะ
อันนี้อันนี้พี่อันนี้
กดชิปไหมอ่ะ
รำคาญเราเรา
อาชีพลอย
มึงรำกูรำคาญแต่กูยังไม่ผ่านต่อแรกหรอก
เหรอ ทำไมกากจังเลย
พี่หาทางไปไม่ไปอ่ะ
กูว่า
พี่วอปกดกด
ไอ้
อ่อม
ชิปติด
กู
เลยนะ
กันได้ไหม
กระโดดไม่ได้
กูว่ามันมันมันเริ่มครินช์ขึ้นเรื่อยๆ
อ่อนเหลือเกิน
<laughs>
<laughs>
เชื้อเริ่มแพร่
ไอ้เหี้ยกล้วยถึงด่านสองแล้ว
อ้าว
กล้วยแค่สอง
ไหนวะ
อันนี้ต้องไปไงวะ
ไอ้น้อง
ขึ้นสลัมตรงตรงระหว่างกลางเปล่าอ้าว
เอ้ย เอ้า
อย่าอย่ากลับมา ไอ้แบ๊กมึงไปด่านสิบแล้วแกเดี๋ยวกูไม่
ต้องมีคนกำลังจะตาย
แกตรงนี้ไม่ใช่
ควรจะพูดแบบนั้น
อามยังไม่ได้โดนทำโทษนะ
พี่พี่ถาม
เอาเหรอ
เหมือนติดใจ
เฮ้ยด่านคุยอะไรเนี่ย
ต้องไปทางไหนอ่ะทางนี้หรือเปล่า แก
อืม
ห้องน้ำมีคนขี้ด้วย
พี่บ๊อบพี่บ๊อบไปทางไหนอะพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยแกเราถึงด่านสิบเอ็ดแล้ว
เอ้า พี่บ๊อบอยู่ไหนแล้วอะ
ไอ้ฟักไปยังไงวะ
นี่อยู่ใกล้ๆเนี่ย
อุ้ยแกมันไปไม่ได้แล้วด่านสิบเอ็ดมันติด
เออ พี่บ๊อบ shift ขึ้นมาเดี๋ยวพี่
ไอ้แก
shift ขึ้นมา
ด่านสองมันเล่นยังไงอะแก
shift มา shift มา
ชิปขึ้นมาเหรอ
shift shift กด shift เลย
อีกหนึ่งนาที
แกมันมีสิบด่านจริงเหรอเนี่ย
กดกดเดินไปก็ได้พี่มันไม่ตกหรอก
อ๋อ
แกด่านสองมันต้องกระโดดสลามอ๋อได้แล้ว แกเรา
มันไป
ชนะ
แล้วมึงมาจากตรงนี้ได้ไงเนี่ย ไอ้น้อง
โอ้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 
ไปทางไหน
แกเปิด จี เอ็ม โหมดให้เราหน่อย
แกเราตก
อ้าว
เออพี่บ๊อบมันต้อง speed boost
แก
หา
ต้องลงลงลงไปแล้วก็ขึ้นมาเร็ว
มันกด reset ได้เลยไอ้สัส
อ้าว
อ๋อ
แกเราโง่เลย
อันโน
แก
โน
โอ้
เออ
โอ้ติดอ่ะ
เออ
มันติดน้ำคร่ำอะไรเนี่ย
ๆน้ำเข้า
น้ำค่ำ
โอเคสี่สามสอง
ห้า สามสองหนึ่ง
โอ้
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 มึงดูมีของกากเข้ากูสามคน
เดี๋ยวดิ
ทำไมทุกคนติดด่านสาม
ไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
แกเราควรปิดเคปแล้ว
ขอขออีกรอบขออีกรอบ
ไม่อีกรอบแล้ว
<laughs>
โอเคโอเค
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเมื่อกี้เหมือนกูกับอาร์มลืมอัดคลิปอะ
อ้าว ไม่บาย
กูพูดเล่นกูพูดเล่นโอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันนะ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 
นะนะนะ
นะฮะโอเคสำหรับใครที่อยากเห็นคลิปอีกก็อย่าลืม
เฮ้ย
ยังอยากเห็นอีกเหรอ
<laughs>
ความอยากเห็นคลิปอีก
ก็อยากเห็นอีกเหรอ
เฮ้ยด่านใหม่
เอาเอาเป็นว่า
It's show time.
ไม่ showtime แล้วโอเคเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ
ยังไม่ตอบแล้ว
ไปแล้วครับ bye
เสียงยังไง
โอ้
เออ